สวัสดีครับผมนาย piyaporn วรักษ์นะครับอยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์ภาคอิเล็กทรอนิกส์นะครับวันนี้นะครับจะมา บอกทำโจทย์เกี่ยวกับเรื่องของฟังก์ชันนะครับจากโจทย์เนี่ยให้ f(x) เท่ากับ สี่ เอ็กซ์ ลบหกนะครับและให้ gx เท่ากับ x กำลังสองบวกสิบนะครับโจทย์บอกว่าจงหา f o g a ลบสองนะครับ เราจะมา ทำกันนะครับว่าขั้นตอนแรกเนี่ยทำกันยังไงขั้นตอนแรกก็คือโจทย์ให้หาอะไรเราก็เขียนโจทย์ไปเลยนะครับว่า f g x x ก็คือ วงเล็บนี้นะครับโดยโจทย์บอกว่า gx เนี่ยเท่ากับ x กำลังสองบวกสิบนะครับวงเล็บนี้ก็คือตัว x นะครับก็หมายความว่าวงเล็บนี้ทั้งหมดยกกำลังสองครับเราก็เขียนไปว่า a ลบสองทั้งหมดยกกำลังสองครับแล้วก็บวกด้วยสิบนะครับ บวกด้วยสิบ อ่าแล้วก็ใส่วงเล็บเข้าไป ขั้นตอนต่อไปก็คือว่าทำวงเล็บที่ยกกำลังสองอยู่เนี่ยให้เป็นเลขพื้นฐานนะครับไม่ให้ติดยกเลขยกกำลังนะครับเราจะมาดูว่าทำกันยังไงเพื่อนๆอาจจะรู้กันแล้วนะครับว่า หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังส่วนด้วย ไม่ต้องส่วน บวกด้วยหลังกำลังสอง โอเคครับแต่ว่าเราจะมาดูวิธีการทำแบบละเอียดกันเลยนะครับก็คือ a ลบสองนะครับคูณด้วย a ลบสองนะครับก็คือยกกำลังสองนะครับ ขั้นตอนการทำก็คือว่าหน้าคูณหน้าหลังคูณหลังนะครับแล้วก็ตัวหลังก็คูณตัวหน้าแล้วก็ตัวหลังก็คูณตัวหลังนะครับก็จะได้เท่ากับ a กำลังสอง ลบ สี่ เอ บวก สี่ นะครับ แล้วก็เอาตัวนี้เนี่ยมาแทนตรงนี้เลยนะครับก็จะได้บรรทัดต่อไป เท่ากับ เท่ากับ ฟังก์ชัน f เท่ากับ a กำลังสอง ลบ สี่ เอ บวก สี่ แล้วก็บวกสิบนะครับ ก็ทำให้เสร็จสรรพไปเลยก็คือ f a กำลังสอง ลบ สี่ เอ บวก สิบสี่นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือ f โดยที่ ในวงเล็บเนี้ยทั้งวงเล็บเนี่ยก็คือเป็นตัว x นั่นเองโดยตัว x เนี่ยจะคูณอยู่กับสี่แล้วก็ลบด้วยหกนะครับแล้วก็ใส่สี่หน้า x ไปเลยแล้วก็ x ก็คือตัวนี้ a กำลังสองลบ สี่ เอ บวก สิบสี่ วงเล็บแล้วก็ลบหกนะครับ เพื่อนๆคงจะทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าให้เอาสี่เนี่ยคูณกระจายเข้ามาในวงเล็บก็จะได้เท่ากับ สี่ เอ กำลังสอง ลบ สิบหก เอ แล้วก็สี่คูณสิบสี่เท่ากับบวกห้าสิบหกแล้วก็ลบด้วยหกนะครับ บรรทัดต่อไปก็จะได้เท่ากับ สี่ เอ กำลังสอง ลบ สิบหก เอ บวกด้วยห้าสิบนะครับ นี่ก็คือคำตอบของโจทย์ข้อนี้ครับผมครับ